มีช้างมาเหยียบนามีพญามาเหยียบวัดในครั้งนี้ปลื้มใจและดีใจ
ศรัทธาแรงมั่นคงดี
ก็ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นก็เป็นบุญตาครับ35 ปีแล้วที่มาถวายบาตรวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ท่านบอกว่าท่านไม่เคยบวชมาก่อนและเป็นครั้งแรกที่ท่านบวชรู้สึกขนลุกแล้วก็ปลื้มมากค่ะ
ท่านใดที่จะเป็นตัวแทนนะคะก็เรียนเชิญวัดให้นะคะวัดอุณหภูมินะคะ
ในยุคนี้นะครับซึ่งไม่ใช่ยุคที่สามารถมาบวชได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเป็นยุคที่เศรษฐกิจก็ฝืดเคืองโรคภัยไข้เจ็บมีมาเรื่อยๆนะครับฝืนแรงดึงดูดของโลกมาบวชในพระพุทธศาสนาได้นี้ท่านเป็นผู้มีบุญมากนะครับเพื่อจะได้บุญไปหล่อเลี้ยงครอบครัวของท่านเองนะครับและเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ
มีความรู้สึกปิติค่ะดีใจปลื้มใจค่ะคนเราถ้าไม่มีศาสนา เราจะเป็นคนที่ดีไม่ได้ พระศาสนาสอนว่าให้รู้จักกตัญญูรู้คุณและทุกอย่างก็จะเขาเรียกว่าเจริญชีวิตก็จะเดินมาด้วยดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ เด็กๆรุ่นหลังจะได้เลื่อมใสแล้วก็มีแรงศรัทธา
ดีใจปลื้มใจที่เขาจะมาบวชพระที่วัดสว่างอารมณ์ราษฎร์เนี่ย ก็มาช่วยล้างโบสถ์ เช็ดฟาดปัดถูอะไรตรงเนี้ยที่โบสถ์เนี่ย บวชหมู่อย่างเงี้ยไม่มีอ่ะไม่ค่อยมี อยากให้มีอีก จ้ะอยากให้มีคนบวชเยอะๆอยากให้ลูกหลานมาบวชเยอะๆสืบทอดพระพุทธศาสนา
ก็บอกกล่าวญาติโยมไปทุกวันพระ อาตมาเป็นเจ้าวาดก็มีความยินดีและมีความปลื้มใจบวชอย่างนี้ยิ่งดี ยิ่งมีบ่อยๆก็ยิ่งดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้5 คนบวชกันก็ยากที่ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญ กับทางวัดธรรมกายและคณะญาติโยมที่มาร่วมกันทำความสะอาดจัดสถานที่ล้างอุโบสถให้ เกิดความสะอาดเกิดความสวยงามเป็นอย่างมากทำให้พุทธศาสนามีความเจริญมีความรุ่งเรืองเพราะพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัยพุทธบริษัททั้งสี่ คือมีภิกษุเป็นบริษัทที่หนึ่ง อุบาสกอุบาสิกา ร่วมกัน ศาสนาเราก็จะเป็นปึกแผ่นแล้วก็จะมั่นคง แล้วก็ยั่งยืนสืบต่อไป จึงขออนุโมทนากับคณะญาติโยมพร้อมทั้ง สาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้
เคยได้ยินได้ฟัง ยามเมื่อเราท้อใจ นึกถึงบุญเมื่อใด จะปลื้มใจเมื่อนั้น อาจต้องเจอเรื่องราวมาสู่ใจร้อยพัน เรานั้นยังรักมัน และสร้างบุญสุดใจ ต่อให้เจออะไรมากมายเท่าไรแค่เพียงมีใจรักบุญ เพราะเราจะรักสร้างบุญไม่คิดร้างลา นึกถึงบุญเท่านั้น หัวใจฉันก็อบอุ่นใจ เพราะบุญทำให้ฉัน นั้นได้ปลื้มทันใด และได้ก้าวไปจนถึงวันฟ้าร้าง คำสัญญาของเรา
ปลื้มปิตินะคะทั้ง3ช่วงเลยทั้งเริ่มตั้งแต่รู้ว่าต้องจัดงานเลยแล้วได้มาร่วมงานนะคะระหว่างพิธีนะคะแล้วก็หลังจบพิธีก็มีความปลื้มปิตินะคะในขณะที่พระทุกรูปกำลังก้าวออกมาจากโบสถ์นะคะได้ยินเสียงสาธุของกัลยาณมิตรท่านอื่นเนี่ยเราก็รู้สึกปลื้มปิติไปพร้อมๆกันเหมือนเรารู้สึกว่าเอ้ยร่วมในพิธีของพระทั้ง 2,000 3,000 รูปเลยนะคะ
เพราะว่าบุญเท่านั้น ทำให้ฉันนั้นอบอุ่นใจ เพราะบุญทำ ให้ฉัน นั้นได้ปลื้มทันใด
ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็น ไม่เคยว่าได้บวชพระเยอะขนาดนี้ ชื่นใจภูมิใจ ดีใจค่ะ ก็อยากให้ลูกหลาน บวชในพุทธศาสนาเยอะๆ
ไม่ว่าเจออะไรมากมายเท่าไรแค่เพียง
ลูกเขยมาบวช เราเคยเห็นแต่คนอื่นเป็นพระ แต่วันนี้เราเห็นเขาเป็นพระเดินออกมาจากโบสถ์ ก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วก็ปลื้มค่ะ
คือเขาไม่ได้บวชก่อนแต่งเนาะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากให้เขาบวชเราก็เลยคุยกันว่าเราอะจะเป็นคนดูแลพ่อแม่ทุกคนให้เองแล้วถ้าเธอมีโอกาสบวชก็ขอให้ได้บวชโครงการของหลวงพ่อเนี่ย บวชพระคือสอนพระให้เป็นพระแท้เราอยากให้เขาได้ฝึกสมาธิได้อยู่กับตัวเองอะค่ะซึ่งวันนี้คุณพ่อก็ปลื้มท่านเองก็บวชมาหลายรอบแล้วท่านบอกว่า บวชเองก็ดีใจแต่ลูกบวชให้อะไม่เหมือนกันท่านปลื้มกว่า เราอะเกิดเป็นผู้หญิงเราไม่มีโอกาสได้บวชแล้วเขาอะก็บอกว่าเขาจะบวชเอาบุญให้เราเราก็ดีใจมากแล้วก็ซาบซึ้งที่ว่าเขาอะคิดถึงเราแล้วก็อยากจะบวชเอาบุญให้เราด้วยอะ วันนี้อิ่มบุญมากปลื้มที่ได้เห็นผู้ชายแมนๆใส่ผ้าเหลืองออกมาเดินเรียงแถวอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามีความสุขค่ะอยากให้มีภาพอย่างนี้เยอะๆอยากให้คนมาบวชเยอะๆค่ะ
ในตอนจบอะค่ะก็จะมีการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะซึ่งเป็นการรวมใจของพระทุกรูปแล้วก็ของกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะทำให้รู้สึกว่าเราได้อยู่ในบุญตลอดเวลา